ประหยัดเงินไป สี่แสนห้าหมื่น ได้รถสภาพป้ายแดงนะผมการันตีเลยเลยครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ สามพัน กว่าโลนะฮะรถไม่ใช่รถอุบัติเหตุครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับปิ้นโปรรถบ้านครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนนะฮะมาเจอกับผมวันนี้ต้องมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีครับมาให้ดูให้ชมอีกเหมือนเคยนะฮะแต่ก่อนจะไปดูรถนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่กด subscribe กดสั่นกระดิ่งฮะฝากกดนิดนึงจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเราครับมาดูรถกันเลยครับวันนี้ครับผมมาพร้อมเจ้านี่ครับ E สองสองศูนย์ D ครับ E-Class ครับโอ้โห สุดหล่อฮะทั้งหล่อทั้งหรูทั้งแรงฮะตัวนี้ facelift นะฮะประกอบไทย สามล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทฮะรถวิ่ง สามพัน โลเดี๋ยวมาดูกันครับมือสองราคาจะเหลือเท่าไหร่ครับว่ามันจะคุ้มค่าขนาดไหนฮะมาดูด้านหน้ากันเลยครับดูเริ่มจากกระจังหน้าเลยเป็นไง เอ เอ็ม จี Diamond Grille เลยฮะตัวนี้กระจังหน้า Diamond Grille เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไฟหน้า Minor Change Facelift มันเป็น แอล อี ดี High Performance ครับและดูเส้นสายของ แอล อี ดี นะฮะโอ้โห มันดูสวยมันดูหล่อมากๆครับด้านหน้าเซ็นเซอร์มีมาให้อยู่แล้วครับรถไฟนี้กี่จุดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจุดนะฮะ เส้นสายด้านหน้าดูกันชนเขานะครับดีไซน์เป็นไงครับมีคิ้วโครเมียมด้านล่างครับเพิ่มความหรูหราฮะนะฮะและคีบนะฮะตามหลักอากาศพลศาสตร์เลยครับไล่อากาศออกด้านข้างครับมันใช้งานได้จริงนะฮะ เขาดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากๆครับตัวนี้ครับ เอ เอ็ม จี Sport ฮะมันต่างจาก เอ เอ็ม จี Dynamic ยังไงครับดูที่ล้อแม็กครับ ล้อแม็กตัว Facelift นี่ฮะเป็นล้อแม็กขอบสิบเก้าครับ เอ เอ็ม จี ลายใหม่ครับดูแปลกตาไปเลยนะฮะโอ้โห รัดด้วยยางมิชลินนะฮะ จากโรงงานมาเลยครับไซส์ยางด้านหน้าครับสอง สี่ ห้า สี่สิบ สิบเก้าครับริ้วรอยการใช้งานรอยเบียดไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีครับรถ สามพัน โล ซื้อมาปุ๊บจอดครับขายครับแค่นั้นเลยฮะกระจกมองข้างครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถครับและมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ครับปรับพับไฟฟ้าอยู่แล้วครับรถไซส์นี้ราคาขนาดนี้นะฮะ ดูนะครับผมเส้นสายของเขา เวลาเปิดไฟนี่มันโคตรจะหล่อเลยฮะสีบรอนซ์เงินสีเต็มรอบคันริ้วรอยรอยขีดข่วนไม่มีนะฮะ สติกเกอร์จากโรงงานทุกจุดอยู่ครบนะครับผมนี่กุญแจครับเป็น smart keyless นะฮะล็อกอยู่แล้วก็สอดเข้าไปปุ๊บเปิดประตูได้เลยครับหากจะปิดทำยังไงครับกดตรงนี้ครับมี control ตรงนี้เห็นไหมครับอ่านี่คือการล็อกรถครับกุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าเลยเดี๋ยวผมเปิดให้อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับแค่เอามือสอดเข้าไปครับโอ้โหเปิดภายในเข้ามาดูครับ ไฟภายในครับเฉดตรงนี้นะ เปลี่ยนได้หกสิบสี่สีฮะ ภายในหนังจากโรงงานสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะ เบาะ memory ทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ครับรถไม่มีปัญหาไม่ใช่รถมีอุบัติเหตุถึงมาขายหรือรถมีปัญหามาขายครับซอกเดิมทุกอย่างเดิมนะครับผมผมการันตีครับรถไม่เคยทำสีสักชิ้นเดียวนะฮะ นี่ครับสติกเกอร์กันรอยครับนี่ฮะจากโรงงานมันยังอยู่ทุกอย่างตำแหน่งเดิมทุกอย่างครับสภาพเบาะดูนะฮะดีไซน์ของเจ้า E-Class คันนี้ มันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ Benz ยุคใหม่ๆรุ่นใหม่ๆครับเนี่ยการดีไซน์ของเขามันจะสไตล์นี้แล้วนะฮะมันเริ่มจาก A-Class ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปครับมันก็ประมาณนี้นะ เบาะทรงใหม่นะฮะ ปีกเบาะดูการนั่งการอกกระชับนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูก่อนไม่ว่าเป็นฝั่งคนนั่งหรือคนขับนะเห็นไหมครับ ความสบายเนี่ยเบาะมันนั่งสบายอยู่แล้วครับเบาะขนาดใหญ่ครับนี่ครับปรับพับไฟฟ้าอยู่ด้านข้างครับมาพร้อม memory นะฮะโอ้โห นั่งสบายจริงๆฮะนะ รอยเม็ดอาร์ค นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันเพื่อความสบายใจนะ นี่นะดูเลยอ่ะ ขอเปิดนิดๆนะฮะอ่ารถใหม่มากๆครับทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมน็อตประตูทุกอย่างไม่มีการไขครับ ไม่รู้จะสาธยายยังไงนะฮะรถมันใหม่มากๆครับ เอาเป็นว่ารถป้ายแดงคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมตัดออกไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือวิ่งไป สามพัน โลนอกนั้นเหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างนะครับผม E-Class เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับมันนั่งสบายมันใหญ่กว่า C อยู่แล้วครับด้านหลังอ่าม่านบังแดดครับอ่านี่เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่นะสติกเกอร์ดู ติดฟิล์มตั้งแต่ป้ายแดงยังไม่ได้แกะออกเลยครับ นะฮะดูช่องใส่ของเขานะก็ดีไซน์มาแบบเออดูหรูหราดีนะครับผมผิวสัมผัสหนังทุกอย่างโอเคมากๆครับภายในสีดำครับด้านหลังก็มีช่องแอร์มาให้เป็นทรงกลมดีไซน์มาครับมีช่องต่อ ยู เอส บี เสียบต่างๆชาร์จแบตทุกอย่างมีครบนะฮะ โอ้โหด้านหลังนี้นั่งยิ่งสบายเลยนะ ไฟ ส่องแผนที่ไฟภายในห้องโดยสารเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมหน่วงเวลาเปิดปิดนะครับมันจะค่อยๆปิดนะค่อยๆเปิด หรูหราหมาเห่ามากๆครับ บอกเลยนะครับผม อ่าดูสภาพกันเลยครับ ด้านหลังล้อขอบ สิบเก้า เช่นกันนะฮะยางมิชลินเช่นกันครับ แต่ไซส์ยางด้านหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สามห้า สิบเก้า นะฮะด้านหลังยางจะกว้างหน่อยนะฮะอ่ากว้างกว่าด้านหน้า ด้านหลังครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะฮะดีไซน์ของเขาเห็นไหมครับไม่ว่าจะ E ตัวไหนจะสังเกตครับเส้นสายเขาจะแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของ E-Class เลยนะฮะ อี สอง สอง ศูนย์ ดี ครับผมนะฮะมือเดียวป้ายแดง สังเกตไหมครับ diffuser หลังฮะรุ่นก่อนหน้านี้ครับตอนที่เป็นโฉมเก่าอยู่นะฮะประมาณปี สิบห้า ขึ้นไปฮะที่เป็นตัว facelift ฮะด้านหลังก็จะมีคิ้วโครเมียมนะแล้วก็มีปลายท่อออกสไตล์นี้เลยครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ เดี๋ยวนี้ Benz เขาดีไซน์ฮะกล้องมันซ่อนนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกล้องมันอยู่ในนี้ครับหากถอยหลังปุ๊บมันก็จะ ยืดออกมาโอ้โห เก็บงานเก็บรายละเอียดได้ดีจริงๆครับ ฝาท้ายครับเปิดปิดไฟฟ้านะฮะอ่า นี่ครับไม่ว่าจะ control ที่รีโมทหรือว่าใช้ปุ่มนี้ได้ทั้งหมดนะฮะปุ่มที่ฝาท้ายก็มีนะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันครับ อ่า นี่ครับผมรถเดิมๆนะหูลากมีอุปกรณ์ทุกอย่างมีครับอุปกรณ์การช่วยเหลือมีนะฮะรถมันไม่มียางอะไหล่แล้วรถใหม่ๆนะฮะเป็นอุปกรณ์ชุดช่วยเหลือฉุกเฉินมากกว่า เบาะพับได้ตามสไตล์ Benz ครับตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็พับมันลงไป option การใช้งานเกี่ยวกับพวกเบาะก็สไตล์ของ Benz เขาก็จะประมาณนี้ครับอ่ะฝาท้ายปิดลงมา ปึ๊บนี่โอ้โห ใช้งานได้สะดวกสบายมากฮะสังเกตไหมฮะดูนะฮะ ไฟ แอล อี ดี นะฮะเวลาเปิดเวลาใช้งานอ่ะมันดูสวยนะ มันดูผู้ดีจริงๆสีเต็มรอบคันครับไม่รู้จะรีวิวอะไรเอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูของความใหม่ของรถคันนี้ครับและความคุ้มค่านะฮะประหยัดเงินไป สี่แสนห้าหมื่น ได้รถสภาพป้ายแดงนะผมการันตีเลยเลยครับริ้วรอยต่างๆรอยขีดข่วนไม่มีเลยน้อยมากๆครับอ่ะไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมหักไปจากร้อยที่กล่าวข้างต้นนั่นแหละครับอ่ะถือว่าใช้งานไป สามพัน โลเท่านั้นครับนอกนั้นคือ รถใหม่ป้ายแดงครับ ยางมันเป็นรันแฟตนะจากโรงงานครับผมสภาพภายในดูนะภายในเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวนะฮะ ดูหรูดูดุ นะฮะดูการดีไซน์ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะอ่าม่านสองฝั่งอ่าทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์มากๆครับ นะฮะ ขออนุญาตนะฮะคันนี้อ่ารอยเม็ดต่างๆผมไม่ได้เปิดให้ดูทุกประตูครับนะฮะรถมันยังใหม่อยู่ฮะไม่ค่อยอยากดึงเท่าไหร่นี่ฮะกุญแจนะฝั่งนู้นให้ดูเลยใช่ไหมครับ smart keyless ใช่ไหมอ่ะฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ครับสองฝั่งนะฮะเวลาล็อกเวลาเปิดก็สอดมือเข้าไปเวลาเราก็ใช้ปุ่ม control ตรงนี้ครับผม เห็นไหมฮะ เราดูนี่ก่อนสติกเกอร์เนี่ยจากโรงงานที่เป็นมอกฮะติดออกจากโรงงานฮะติดด้านนอกอ่ะยังอยู่เลยนะครับหรูหราหมาเห่ามากๆฮะบอกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะฮะนี่ครับสติกเกอร์แผ่นเพจนะฮะทุกอย่างอยู่ครบนะ เดิมๆทุกอย่าง ซอกเดิมทุกอย่างพลาสติกกันรอยจากโรงงานตอนป้ายแดงอยู่ครบทุกอย่างทุกสิ่งเลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ว่ามันมีชนหน้ามันหรือเปล่านะฮะ E สองสองศูนย์ D ครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ แรงประหยัดน้ำมันมีเทอร์โบมาให้ครับ แรงต้น speed แน่นอนนะฮะ ฝาหน้าเดิมๆครับ ไม่เคยมีการเคาะ ไม่เคยมีการทำสีครับ เดิมทุกจุดนะฮะ คานหน้าทุกอย่างสมบูรณ์จากโรงงานเลยฮะ น้องๆ รถป้ายแดงอย่างที่ผมกล่าวไว้เลยนะฮะ ไปดูภายในกันครับ เราเข้ามาดูภายในกันนะครับผมของเจ้า E-Class สุดหรูคันนี้ครับ โอ้โห ตกใจเลยครับ ตั้งแต่ภายในเปิดเข้ามาปุ๊บ เห็นหน้าจอขนาดใหญ่ไหมครับผม ไม่ว่าจะเป็นมีเดียหรือ เกี่ยวกับแสดงความเร็วมาตรวัดต่างๆนะฮะ ดีไซน์รถใหม่ๆดูนะ มันแปลกตาไปมากครับถือว่าหรูและล้ำเลยแหละครับผม คอนโซลของ Benz ตัวนี้ E-Class ครับนะฮะยุคปัจจุบัน Benz นะเขาจะดีไซน์ประมาณนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น A ที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่างที่ผมแจ้ง เคยกล่าวไว้นะฮะ มันก็จะประมาณนี้แหละนะ ช่องแอร์ทรงกลมดีไซน์แบบสปอร์ตนะฮะ นี่ครับ Start Engine อยู่ตรงนี้นะครับผม ปุ่ม control ต่างๆครับ มันใช้งานง่ายสะดวกสบายมากนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ครับ มันจะมีไฟนะฮะ เห็นไหมครับ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะฮะ ไล่เฉดในโทนห้องโดยสารครับ อารมณ์ไหนก็เปลี่ยนสีตามนั้นเลยครับผม เบาะด้านหลังครับ เมื่อกี้ที่ดึงให้ดูมันคือการพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะฮะ แล้วพับแบนราบมายกของได้ครับ ปุ่ม control ต่างๆครับ มันสไตล์ Magic Mouse เลยเห็นไหมครับ นึกออกไหมครับ เวลาใช้ Magic Mouse นี่ครับ ใช้เกี่ยไปเกี่ยมาครับ เลื่อนตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธระบบนำทาง Navigator ครับ ทุกอย่างเลื่อนใช้งานได้สะดวกสบายครับ การตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับ ของรถยนต์โหมดสปอร์ต โหมด Eco ก็ใช้งานง่ายตรงนี้ครับ นี่ฮะ Parking Sensor ทุกอย่างนะครับ นี่ แล้วเกี่ยวกับกล้องนะฮะ เป็นไงครับ เวลาเราถอยหลังนี่นะ กระจกมองข้างครับ เวลาใส่เกียร์ถอยปุ๊บ ไฟมันจะขึ้นส่องครับ โอ้โห มองกระจกปุ๊บ สว่างแน่นอนครับ กล้องถอยหลังครับ นี่ฮะ ชัดแจ๋วเลยทีเดียวนะฮะ และ มุมด้านขวาเห็นไหมครับ มันจะบอกตำแหน่งว่าเราจะถอยอะไร มันจะเป็นกรอบให้เราครับ ทุกอย่างใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขับมาอาจจะถอยไม่เก่งถอยลำบาก พอมาขับเจ้าคันนี้ผมว่านะ ทุกอย่างมันช่วยในการขับขี่ได้สะดวกสบายจริงๆครับ ตัวนี้ครับเป็น เก้า เกียร์แล้วนะฮะ อ่า เกียร์อยู่ที่คอนะฮะ นี่พวงมาลัยหนังนะฮะ หุ้มหนังนะฮะ ระบบปุ่มมีต่างๆครับ พลาสติกจากโรงงานยังไม่ได้แกะออกเลยครับ อยู่ครบทุกอย่างครับ ฝั่งนี้เกี่ยวกับมีเดีย ฝั่งนี้เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับการขับขี่ครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ต่างๆนะฮะ และมีเกียร์ Tiptronic ตรงนี้ให้เล่นนะฮะ ดูการดีไซน์ตรงนี้ของเขาไหมดูหรูไหมเปิดเข้ามาปุ๊บ ช่องใส่แก้วนะฮะขนาดกำลังพอดีใส่แก้วไซส์กลางนะฮะสองแก้วนะฮะช่องต่อ Type C มีให้ครับแล้วก็เสียบอ่าพอร์ตชาร์จโทรศัพท์มือถือถ้าเป็นเสียบแบบเก่าก็มีให้ทุกอย่างแล้วลึกเข้าไปครับสามารถใส่เหรียญได้นะฮะถือว่าครบครันนะฮะทั้งหรูทั้งใช้ประโยชน์นะภายในหลังคาผ้าสีดำโอ้หรูหราหมาเห่าจริงๆครับ หนังใหม่ๆสภาพดูนะเบาะนะฮะ หนังเกรด A เลยใช้คำนี้เลยนะกันครับรถไซส์นี้ราคานี้ครับนั่งสบายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งหรือที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะฮะ มันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ สามพัน กว่าโลนะฮะรถไม่ใช่รถอุบัติเหตุครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับความใหม่นะฮะวันนี้ ไม่รู้จะรีวิวอะไรครับให้ดูสภาพเลยรอบคันนะครับรถเดิมๆทุกอย่างนะ ไม่มีริ้วรอยเลยดีกว่านะฮะสภาพป้ายแดง สามพัน โลครับประหยัดเงินไป สี่แสน กว่าบาทนะหากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆ ไลน์ แอดแฟนเพจ YouTube หรือโทรมาก็ได้ครับที่เบอร์ให้ข้างล่างนี้ไว้ครับอยากได้รูปเพิ่มคลิปเพิ่มมุมไหนของรถคันไหนแจ้งเข้ามาครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับหากหารถอื่น search เข้ามาได้เลยที่แฟนเพจโปรรถบ้านครับรถเข้าใหม่ทุกวันนะฮะยุคปัจจุบันครับลูกค้าของเรานะซื้อรถออนไลน์เลยอ่ะนี่ดูคลิปการรีวิวของผมนะครับผมมารีวิวให้เห็นสภาพเวลาผมไปซื้อรถผมก็ดูประมาณนี้ครับผมแต่คันนี้นะผมการันตีนะผมอาจจะไม่ได้เปิดรอยเม็ดอาร์คให้ดูทุกประตูแต่ผมการันตีครับทุกอย่างเดิมหมดนะฮะรถ สามพัน โลเท่านั้นเองนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับหากซื้อจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารเพิ่มนะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลถึงที่บ้านเช่นกันไม่ว่าจังหวัดไหนนะครับผม ดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยถูกมีให้เลือกทุกอย่างครับผลไฟแนนซ์อนุมัติรอรับรถฟรีได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาเพื่อนๆพี่ๆเท่านี้นะฮะคอยติดตามได้เลยว่า อี พี หน้าจะมีรถสวยๆอะไรมารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยนะฮะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ